ดีครับนวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
งวดนี้ผีเด็กน้อยมาบอกอีกบ่นะวัน
ผีผู้เฒ่าจ้ะ
บ่ผีเด็กน้อยที่เพิ่นบอกหาสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมามาแล้วบ่งวดนี้
โอ้ บ่จ้ะ บ่จ้ะ บ่เห็นมา
บ่เห็นมาเลยบ่
บ่จ้ะ
โอ้ยอุตส่าห์งวดก่อนเพิ่นมาบอกเพิ่นจะกินข้าวเนาะเพิ่นมาขอกินข้าวนำเพิ่นบอกเออแต่ว่าได้ใส่ใส่บาตรให้เพิ่นหรือยัง
จ้ะ ยังอยู่จ้ะ
เอาเอาเพิ่นมาบอกก่อนเนาะเฮาจังจังใส่ให้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
อืมงวดนี้เป็นผีผู้เฒ่าบ่งวดนี้
จ้ะ
เป็นหยังคือว่าผีผู้เฒ่ามันเป็นแนวใดนะวันเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่
ขึ้นไปหาเห็ดจ้ะ ไปหาเห็ดแล้วก็เพิ่นเขา เพิ่นเขา เขาขี่รถไปนำ เขาขี่รถไปนำแล้วก็ไปฮอดครึ่งทางรถมันก็เลยดับ ดับก็เลยว่า โอ้ย แม่ใหญ่มันไปบ่ได้อีกแล้ว มัน มันดับ ก็เลยเราว่าที่แรกเราว่าจะย่างเดี๋ยวแม่ใหญ่จะย่างไปดอกแม่ใหญ่ก็เลยว่าเวลาเดี๋ยวแม่ใหญ่จะเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้ก็แบมือใส่ให้เราก็เลยเราก็เขียนเลขใส่มือให้เขียนใส่สี่ศูนย์
เขียนใส่สี่ศูนย์
แม่นจ้ะ
อืมเป็นคนในบ้านเฮานี่บ่หรือเป็นพี่เป็นน้องเฮาเป็นป้าเป็นลุงเฮาจังซี่บ่ผู้ปกครองไปนำน่ะแหม
บ่จ้ะ บ่จักกัน
บ่ฮู้จักเลย
แม่นจ้ะ
บ่เคยเห็นหน้าเลย
บ่จ้ะ บ่เคยเห็น
อ๋อ เพิ่นนั่นขอขึ้นไปนำก็สิไปหาเห็ดคือกันนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
แต่ว่าไปบ่ฮอดภู
ไปบ่ฮอด แม่นจ้ะ ไปบ่ฮอดภู
อื มเพิ่นก็สิว่าล่ะเนาะฮอดส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะแม่ใหญ่ก็พอบ่ได้ย่างไกลเพิ่นก็สิว่าได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ให้เพิ่นได้ให้โชคให้ลาภ
แม่นจ้ะ
โอ้เขียนใส่มือให้เลย
จ้ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เพิ่นบ่ได้เขียนสามตัวบ่นะวัน
บ่จ้ะ <laughs> เพิ่นใส่ให้สองตัวเท่านั้น
เขียนให้สองตัวเท่านั้นโอ้ยเขียนให้สี่ศูนย์เนาะครับผมท่านผู้ชมงวดก่อนพี่เล็กน้อยบอกห้าสองเขาตรงๆงวดในสี่ศูนย์ก็สิบ่จังๆบ่ครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าคันบ่เที่ยงบ่ถามคำนี้ให้ญาติ
แม่นจ้ะ
เอฟ ซี สิด่าบ่เที่ยงอยู่ทะเบียนรถตัวใดที่ขี่ไป
สอง ขี่ ไอ้ทะเบียนรถก็สองแปดห้าจ้ะ
สองแปดห้า
จ้ะ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
แม่น
อืมสองแปดห้าเด้อครับผมสองแปดห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นี่เขียนใส่มือ
จ้ะ
ทะเบียนรถสองแปดห้าคันบ่เที่ยงบ่ถามปฏิว่าโอ้ยหึบ่ถามทะเบียนรถมานำแหน่ปฏิว่าเนาะอ่ะครับผมใครชื่นชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะแต่ว่าผีเด็กน้อยนี่พอได้มาเลย
บ่
อืมครับผมบ่แน่ครับหาได้มาอีกครั้งหนึงจังสิมาถามเบิ่งว่าผีเด็กน้อยมาบอกตัวใดชุดใดของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะงวดนี้เป็นผีผู้เฒ่าครับผมขอไปนำขอไปนำล่ะขี่รถไปนำปรากฏว่ารถบ่ฮอดผู้ครับผมดับก่อนดับเพิ่นก็ไว้ลงเพิ่นว่าเออซ้ำนี่ก็ดีแล้วละว่าซั่นอาซั่นก็เอาโชคเอาลาภเดี๋ยวสิให้โชคให้ลาภได้เขียนใส่มือให้ครับผมบ่ได้บอกงวดนี้สี่ศูนย์โตใหญ่เมืองเกิงอ่ะไปมากก็ลองแคปหน้าจอยเบิ่งเนาะสี่ศูนย์นี่เป็นตัวเลขที่ผีผู้เฒ่าเพิ่นเขียนใส่มือให้นะวัน เขียนใส่มือให้ในวันเด้อครับผม สี่สิบ นี่ แต่ว่า สองแปดห้า เป็นทะเบียนรถครับผม ที่นวันขี่ไปแล้วบ่ฮอดผู้ครับผมบ่แน่ครับ เพราะว่ามันไปในลักษณะนี้แหละไปดับอยู่กลางทางคล้ายๆว่า เกี่ยวกับตัวรถได้ครับแนวนี้ มันเกี่ยวกับรถคันขี่ไปแล้วไปฮอดผู้เรื่อยเดี๋ยวไปหาเห็ดหาหาวมันก็เออมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นการเขียนก็จะแม่นอยู่ครับแต่ตัวนี้คล้ายๆว่ามันสะดุดอยู่กับรถดับแล้วก็คล้ายๆว่าโชคใหญ่สามตัวอาจจะเป็นทะเบียนรถก็ได้เนาะครับผมเนาะอ่ะให้มากล้องแคปหน้าจอให้เบิ้งครับผม สี่ศูนย์สองแปดห้า ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมงวดก่อนได้สองตัวหาสองตรงๆงวดนี้ได้สามตัวจังๆเด้อครับผมได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวเด้อครับผมสองแปดห้าเอาขอบคุณนะวันหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าก่อนปิดคลิปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ของซอยค้าซอยขายสีพึ่งน้องช้างเนาะครับผมเนาะพอได้อยากได้เอาไปซอยขาซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูครับผมผลบ่าวแอมบันทายครูกับนวันอ่ะส่งๆหวานๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา